ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เขา มาดูครับว่าน้องๆหลังจากที่พักกินข้าวแล้วเดี๋ยวปล่อยให้น้องตามอัธยาศัยก่อนเขามา สัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่เขาห้องนะครับเขาอู้กับละออนมาทั้งวันแล้วครับ เจ้าหน้าที่เขาตอนนี้มุมมองเป็นจะได้อิดกันขนาดนั้นเดี๋ยวนี้หิวนะครับ
วันนี้
เป็นได้ไหมครับวันนี้ครับ
ถือว่า <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าครับอ่า อันนี้เป็นน้ำส้มเนาะโอ้นี่กินน้ำส้ม นี่
ถือว่าวันนี้ก็
ครับ
อ่า เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งฮะ
ครับ
ก็ ทุกอย่างก็ผ่านไปตามที่ เขา คาดหมายไว้
ครับ
เนาะ แต่โดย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 เนื้อหาโดยอย่างเนี้ย อ่า รอนรอนยัง ยัง ยังบ่ค่อยยังบ่ค่อยแบบแตกบ่ค่อยซึมเข้าลึก
ครับ
ในในแบบในความคิดของรอนแต่แต่ว่าในอนาคต
ครับ
เนาะบ่ไกลนี่แหละคิดว่า อ่า ผลหรือเป้าประสงค์ที่เราวางไว้เนี่ย
ครับ
คิดว่าน่าจะเกิด
น่าจะเกิดนะครับ
ขอเวลาขอเวลา
อ่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ขอเวลา อ่า
อันนี้เอ่อของหัวหน้ามาจากไอ
ผมมาจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอ
ทัพพญาล้อจื่อ
เป็นเขตห้ามล่า
ครับ
อ่า
จื่อหัวหน้าจื่อ
เดชาครับเดชา
อ่าหัวหน้าเดชานะครับเนาะ
อืม
อ่า พญาล้อ
พญอาพญาลอ
อ่าโอเคครับ
อีกหน่อยคงเจอกันที่โน่นฮะที่โน่นอ่ะไปดูนกยูงกัน
ครับผม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนกยุงกันครับผมอ่า
อ่าโอเค
หัวหน้าเดชาจากพญาล้อครับผมครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
นี่ฮะ มาต่อคิวเลยสองหนุ่ม นี่ฮะสองคนทีมงานมาช่วยผมนะเดี๋ยวฮือต่อคิวกินข้าวก่อนนะ อ่า อันนี้ <laughs> โอ้อุ้ยกับมีเลี้ยงเลยแหละ นี่ฮะ อ่า คะแนนเต็มสิบฮือตัวใดนี่ ต้ม
เจ้า
ฮะ
คือเจ้า
ฮือสาวเลยโอ้โหมือนี่โดนก็มือเจ้านะมือเจ้ามือเจ็ด นี่ครับ วันนี้ได้กินต้มข่าไก่กับ ไข่ดาว ฮือตัวใดครับ
สิบเลยเจ้า
สิบเลยเจ้าได้สามสิบแล้วสามสิบแล้วมือนี่นะฮะโอ้โหแม่แม่ได้ยินนี่จื่นใจเลยสวัสดีครับพี่เสมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นได้ฟังครับน้องๆกิจกรรมเขาครับผม
ก็ ถ้าถ้า
เขาถ่ายอยู่นะครับเนาะ
เริ่มนี่ละ
ครับ
เริ่ม เริ่มสนใจด้วยนะเริ่มมีความรู้อย่างนั้นนะ
ครับ อืม ก็ถือว่าคุ้มค่าในการทุ่มเทของทีมงานนะครับเนาะ
ครับ
ได้หันนี้ อ่าขอบคุณพี่เสมครับตามสบายนะครับผมนี่
กำลังกินข้าวด้วยกัน
เป็นนะครับ น้องบัตรได้เผาข้าวหลามไปได้มั้งครับ
อร่อย โอ้ฮ้อน
<laughs> ข้าวหลามบะซุกนี่กา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะแก้ไขกันเนาะเอาเน็ตเน็ตเลยครั้งแรกคือมาเรียนรู้ด้วยกันหมดนะครับ นะครับเคนนะครับเนาะขอบคุณเจ้านักนะครับ อ่าแนะนำตัวนะครับผม
อ๋อผมชื่อจุ้ย
ครับชื่อ พี่จุครับ
ครับ
อ๋อชื่อจุ
อันนี้มาจากเวียงล้อ
ครับเวียงรอครับผม
อ่าพี่พี่จุ้ยนะครับ
จุครับจุ
พี่จุนะครับนี่
จุครับ
ได้ความรู้จากพี่จุไปเยอะแยะมากมายนะฮะโอ้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
นี่ ขอบคุณที่มาช่วยเคทำราชปาหนองลิงไซเฮาโต้ย แล้วก็ ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีทั้ง เครือข่ายเยาวชนแล้วก็เป็นกลุ่มทีมงานในการจัดนะครับ จัดคล้ายๆกันอบรมให้ความรู้กับละอ่อนในลักษณะนี้ ผมคิดว่าหัวหน้าวราริศชัยสารคงจะนำ ไปต่อยอด ได้แหมเยอะอยู่ครับแล้วก็ข้อ ปรับปรุงหรือว่าอันข้อไหนที่มีข้อบกพร่องเขาก็จะพยายามพัฒนาให้ แต่ละ ท่านแต่ละทีมงานที่มาช่วยได้ให้ข้อมูลกับน้องๆได้แน่นขึ้นแล้วก็รวดเร็วแล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นซื้อกันได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ ผมก็เดินมาถึง มุม อร่อยอร่อยของน้องๆแล้วนะ อันนี้จะเป็น เวทีกิจกรรมของเขาที่ใจทำกิจกรรมตะกี้ สวัสดีครับ ได้กินไหมพองแล้วมังกรอ่าครูขอ กระจาดไข่ย่างอ่ะมันมาแล้วการเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้ากับไม่ได้กินเนี่ยหั่นกินน้ำลายไหลเนี่ยขอคะแนนเนาะรสชาติเต็มซิบฮือตัวใดสำหรับมือนี่ นิน คือแปด ผู้หญิงแปด แปดเหมือนกันนะเปียวแล้วก็ แผนนี้ป้ายหายไปไหน ฮะ
เก้า
เก้าแล้วป้ายหายไปไหน
ไปอยู่ในถุงเสื้อค่ะ
อ่า ยังมีนะเออเมื่อกี้ผู้เก็บป้ายของไข่มูได้คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีรางวัลแน่ๆ เดี๋ยวมีรางวัลแน่ๆ <laughs> อ้าวหนึ่งคือตัวใดครับ
แปด
แปด อ่าแหมคนจืออย่างครับ
เจ้า คือ แปดเจ้า
แปดโอ้โหนี่สามัคคีกันมากเลยทีมนี่ ฝั่งนี้แล้วเอามันกินข้าวกะ
กินข้าวมันยาก
อยากลดความอ้วน
เหรอคะ
เราเนี่ย <laughs> กันยังบอกพ่อตัวมากินข้าวเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังคู่นะเนี่ยตัวน้อยปิ๊กลิกเนี่ยข้าวผมเคยกินเนี่ย
กระดูกไปยืด
อ่าพลอยสาย มันกินแหละ อืมมันกินอ่ามามาหาคนกินให้ก็ได้ อ่าเมื่อกี้หันแววแล้วคนดีต้องโดนกาปั๊บป้ายหายเนี่ยนะ อ่ะ <laughs> คือคะแนนจะได้ครับ
คือเก่าเจ้า
อ่าชื่ออย่างก็
อืมเจ้า
อิงอ่าเดี๋ยวได้โดนกาปั๊บ อ่าวินจะได้ครับ
อืม แปดจุดห้าเจ้า
แปดจุดห้าอ่าข้าวตอก
แปดก็ได้ค่ะ
แปดก็ได้มีก็ได้ด้วยเหรอแต่แต่อย่างคือเจ็ดอากาอ่าเฟิร์น
คือเจ็ดเจ้า
คือเจ็ดนะ <laughs> น้อยลงมาน้อยลงมา มาเฟส
อืมเก้าจุดห้า
เก้าจุดห้านี่เห็นไงลิ้นแต่ละคนมันเหมือนกันห้อมเต้ากันแต่อ่ามา
แม่อยาก
อันนี้อย่างนี้อันนะ
คือ แปดเจ้า
แปดหลิว
แปดเจ้า
แปดโอเคถือว่า
เพราะว่าเข้าได้เข้าน้อยนะแต่กูอิ่มแล้ว
อืมได้มือนี่ดีกว่ามือเจ้าก็
ดีกว่า
ดีกว่าโอเค อ่า ถือว่าจริงๆแล้วเอ่อทั้งสองมือนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ การสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายมาช่วยให้น้องๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะต้องขอขอบคุณหัวหน้าวราธิเสสารและก็ขอบคุณหมู่แม่ๆด้วยนะครับที่ ช่วยกันสนับสนุนในเรื่องของ อาหารทั้ง สามมื้อรวมถึงข้าวหลามด้วยนะข้าวหลามแล้วก็ข้าวเจ้าแล้วข้าวตอนหัวหน้าวราริศก็ได้สนับสนุน เงินส่วนหนึ่งนะฮะงบประมาณส่วนหนึ่งมาเป็นค่าอาหารเลี้ยงต้อนรับน้องๆแล้วก็ทีมงานวันนี้ตัวแล้วก็หมู่แม่ๆก็มาเสริมในเรื่องของ แรงนะครับในการ ประกอบอาหารให้กับน้องๆก็ต้องขอขอบคุณหมู่แม่ๆมาณที่นี่ตัวนะครับผมแล้วก็ถ้า กิจกรรมตรงนี้นะขาดตกบกพร่องตรงไหนผมคิดว่าทีมงาน แต่ละฝ่ายแต่ละคนก็จะพยายามจะไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีๆขึ้นเพื่อในอนาคตข้างหน้าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ให้เยาวชนของเราได้มาเรียนรู้กันแหมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าในการสรุปเราจะมา อู้กันแหมก้ามนะฮะ แต่ก่อนจะปิดคลิปนี้ผมยังไม่ได้ถามคู่มวยเดียวนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีจ้ะ
ปิดคลิปนี้ให้ผมจิ้มมาสำหรับเมื่อกี้คลิปนี้สุดยอดก่อนหน้านี้คลิปเนี่ยสุดยอดมากเลยครับได้ข้อมูลเยอะเลย อยากจะให้ อ่ากินก่อนครับกินครับ <laughs>
ให้ปิดคลิปอะไรนะ
อ่าอยากให้ อาจารย์เป็นตัวแทนของน้องๆเด็กๆนะครับกล่าวถึง เจ้าหน้าที่แล้วก็เขตห้ามล่าตัวครับว่า ในการทำกิจกรรมร่วมกันวันนี้ อาจารย์มีคำแนะนำอะไรอย่างฮือกับทีมงานได้ปรับปรุงแก้ไขพ่องนะครับผมในการดูแลน้องๆเด็กๆครับ
ถ้าพูดถึงถึง เรื่องของการดูแลละอ่อนนี่นะ ต้องขอขอบคุณ ปี้ๆนะคะ ที่จัดสรรแม่ๆนะคะ เข้ามาช่วยในการดูแลเด็กๆ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นความสัมพันธ์ของ อู้ไปง่ายๆก็คือมันมันเหมือนกับอ่าให้ความสำคัญกับบุคคลบุคลากรดั้งเดิมของเราเนาะก็คือแม่ๆซึ่งอยู่บ้านก็ง่อมอะเนาะเอามาเอามาทำกิจกรรมร่วมกันก็ตันก็จะได้อยู่ด้วยกันสนุกสนานอันนี้นี่ชอบมากเลยแล้วก็เห็นแม่ๆก็จะได้เห็นเด็กต่างวัยในขณะเดียวกันเด็กต่างวัยอะเด็กน้อยก็จะได้เห็น
<laughs> ครับ อืม
อ่ารุ่นใหญ่
อ่า
เนาะรุ่นใหญ่ใหญ่เนี่ยนะเออนะ
<laughs> ครับ
ทำงานมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าได้ได้เรียนรู้เขาจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันบางทีบางคนเด็กบางคนอาจจะอยู่บ้านกับพ่อแม่ซึ่งก็ไม่ได้สัมผัสเรื่องราวเหล่านี้
ครับ ครับ
อ่าบางคนอยู่บ้านที่เป็นครอบครัวอ่าเปิ้นฮ้องว่าหยังนะมีแต่ปี้กับน้องพ่อแม่ก็ทิ้งไว้อยู่กับกันสองคนพี่น้องเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
พอมาเห็นเนี่ยก็สร้างความอบอุ่นเห็นตึงรุ่นใหญ่ตึงรุ่นปี้ตึงครูนะทุกคนนะตรงเนี้ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่สามารถให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องความรักความผูกพันที่ถ่ายทอดความเป็นกันเองเนาะดีมากเลย
ครับ
ส่วนเรื่องของการแนะนำนี่ยังบ่แนะนำดีกว่าคิดว่ามันน่าจะดีไปเกือบเกือบทุกอย่างแล้วเจ้า
โอ้ย ใจชื่นมาน้อยหนึ่งนะฮะจริงๆก็อาจจะโดนหนักนะครับ
จ้ะ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราไปนอกรอบกันนะฮะ
ชอบอะ
อ่า
ชอบตรงเนี้ย
ครับ ขอบคุณอาจารย์นะครับผม
สามารถได้สามารถนำ
ครับ
นำบุคลากรทุกฝ่ายทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกันทำงานนะงานนี้มันบ่ได้เริ่มต้นที่ง่ายๆนะ
ครับ ครับ
แล้วก็บ่ได้ทำได้ง่ายๆตัว
ครับ
แล้วระยะเวลาในการทำก็ไม่ใช่แค่วันสองวันมันจะสำเร็จนะ
ครับ
พู้นน่ะอย่างน้อยสักสามปีห้าปีพู้นน่ะนะเออต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวเจ้า
<laughs> ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ครับผมอ่า
เจ้า เจ้า
และนี่ก็เป็นข้อแนะนำแล้วก็อาจจะเป็นคำชื่นชมตัวนะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วก็เดี๋ยว อ่า คลิปหน้าเรามาดูการสรุปของกิจกรรมนี้ครับ สวัสดีครับ